สวัสดีครับ FC บ้านสวนราชามหาลัยชีวิตนะครับ มื้อนี้ผมจะมาเว้าถึงงานที่ต้องเจอเมื่อมาอิสราเอลนะครับ หลังจากที่หลายอาทิตย์ก่อน กรมแรงงานได้เปิดรับสมัครงาน มีเพื่อนๆ นักรบแรงงานได้สมัครมาทำงานอิสราเอลหลายท่านนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือรอแต่กรมแรงงานเรียกตัวนะครับ ใช้เวลาแหน่ก็ประมาณจักเดือนหนึ่งถึง 3 เดือนนะครับ เมื่อมาแล้วนะ งานอิหยังแหน่ที่เราต้องเจอนะครับ หลักๆ แล้ว งานที่แรงงานไทยมาทำก็คืองานภาคการเกษตรครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 90 ครับ อีก 10% ก็จะมีงานร้านอาหาร งานดูแลผู้สูงอายุ งานอื่นๆ อีกนะครับ งานพวกเนี้ยจะเป็นงานวีซ่าพิเศษที่นายจ้างจ้างเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่างานหลักๆ ก็เป็นงานเกษตรนะครับ ที่ทางประเทศอิสราเอลนะครับ จ้างแรงงานไทยมาเฮ็ดนะครับ งานเกษตรก็จะมีงานที่เป็นงานในโรงเรือนและงานกลางแจ้งนะครับ งานในโรงเรือนก็จะมีงานพวกมะเขือเทศ แตงกวา พริก พวกผักบางชนิดนะครับ สตรอเบอรี่ ดอกไม้ เมลอนนะครับ กล้วยนะครับ ที่เฮ็ดในโรงเรือนนะครับ หลักๆ นะครับ งานกลางแจ้งก็จะเป็นงานพวกผักตระกูลสลัด แตงโม เมลอน มะเขือนะครับ ซูกินี่ แล้วก็สวนผักผลไม้นะครับ ส้ม องุ่น มะม่วง อะโวคาโดนะครับ งานพวกนี้จะเป็นงานกลางแจ้งนะครับ งานปศุสัตว์ ฟาร์มวัว ฟาร์มวัวนม ฟาร์มวัวเนื้อนะครับ แพะ แกะ ไก่เนื้อ ไก่ไข่นะครับ เลี้ยงปลา เลี้ยงผึ้งนะครับ คือมีเกือบทุกอย่างแบบบ้านเฮานะครับ แต่ที่นี่จะเป็นระบบ แต่ที่อิสราเอลนะครับ จะเป็นระบบเหมือนโรงงานนะครับ มีเวลาเข้าออกงาน เป็นเวลางานนะครับ เป็นระบบให้แรงงานไทยเนี่ย เข้าเป็นเวลา ออกเป็นเวลานะครับ มันก็เลยเป็นระบบนะครับ ถามว่างานหนักบ่นะครับ ตอบเลยว่าหนักครับ คนที่มาต้องใจเกินร้อยอีหลีครับ เพราะว่างานอิสราเอลเนี่ยบ่สวยงามจั่งเฮาคิดเลยนะครับ บางที่บ่มีมื้อหยุดเลยนะครับ เฮ็ดงานทุกมื้อนะครับ มีเวลาพักแค่ 30 นาทีนะ กินข้าวเที่ยง แล้วสิทำงานต่อครับ บางหม่องนายจ้างก็คุมนะครับ ซึ่งมันก็บ่คือกับไปเกาหลี ไปญี่ปุ่นนะครับ ไปไต้หวันนะครับ ที่เพิ่นมีเวลาพัก มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ อันประเทศที่เว้ามานั่นก็คือเพิ่นดีครับ ระบบคุณภาพชีวิตเพิ่นดีกว่านะครับ เงินดีบ่ เงินเดือนอยู่นี่นะครับ ได้เงินดี บางหม่องนะครับ ได้เงินดี บางหม่องก็นายจ้างดีนะครับ บางหม่องก็บ่ดี ก็ได้เงินดี ก็บ่ดีนะครับ ได้ค่าแรงขั้นต่ำของบ้านหม่องที่ดีนะครับ ได้ค่าแรงขั้นต่ำตามบ้านรัฐเขาเลยนะครับ ก็คือ 5,300 เชเกลนะครับ ต่อมื้อนะครับ บางหม่องก็มาก็ได้งานเหมาครับ รายวัน 140 150 นะครับ อันนี้คือนายจ้างรายวันมาให้แล้วนะครับ แต่ตามจริงมัน 200 แต่ว่ายังบ่หักนะครับ เฉลี่ยแล้วก็ 6,000 นะครับ แต่ว่ายังบ่หักนะครับ ซึ่งอันนั้นมันจะเป็นกฎหมายตามสัญญาจ้างนะครับ แต่ว่าอันที่นายจ้างเหมามื้อละ 140 150 160 170 คือมันบ่ถูกต้องตามกฎหมายแรงงานเพิ่นว่านะครับ คือหักค่าน้ำค่าไฟได้ก็บ่เกินเดือนละ 500 900 เชเกลนะครับ แต่ว่าที่ให้ 140 150 คือนายจ้างก็ต่างเอางานอยู่นะครับ หม่องที่ได้ค่าแรงขั้นต่ำต้องเป๊ะครับ คือนายจ้างดีครับ แต่สิบ่ค่อยมีโอนะครับ คือว่าอยู่นี่นะครับ คือเงินเดือนหลาย ค่าแรงแพง แต่ว่าโอน้อยนะครับ แต่ว่าค่าแรงถูก โอหลาย เฮ็ดจนมืดนะครับ แต่ว่าก็ได้ส่ำกันนะครับ พอไล่ไปไล่มาแล้วนะครับ ก็ 5,000 6,000 7,000 ส่ำกันนะครับ แต่ว่าทุกงานที่เว้ามาก็คือได้เงิน ได้เงินอยู่นะครับ บ่แม่นบ่ได้ แต่คนที่มาควรจะมีเป้าหมาย ก็คือวางแผนไว้ว่าสิเฮ็ดงานจักปี 1 ปี 2 ปี 3 ปีนะครับ บ่แม่นว่ามาแล้วเห็นเงินแล้วฟ้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับ มันไปสักระยะหนึ่ง เฮาเฮ็ดงานไปสักระยะหนึ่ง มันสิเฮ็ดให้เฮาเมื่อย เฮาท้อ แต่ว่าถ้าเฮาบ่มีเงินน่ะ เฮาอยากกลับบ้าน เฮาก็บ่ได้กลับนะครับ เพราะว่าอยู่นี่มันบ่เป็นที่พึ่งนะครับ สุดท้ายครับ ที่เว้าไปเว้ามานี่ก็คือเว้าให้ทราบเป็นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดหลักๆนะ มียูทูบเบอร์ท่านอื่นเพิ่นเฮ็ดออกมาไว้ ก็ลองไปค้นหาเบิ่งนะครับ ซุมื้อนี้มีหลายท่านนะครับ ที่โพสต์เกี่ยวกับงานที่ผมเว้ามานะครับ อันนี้มาเว้าคร่าวๆให้ฟังนะครับ ว่างานอิหยังที่ต้องพ้อต้องเจอแน่นะครับ สุดท้ายก็ขอให้แรงงานไทยทุกคนนะครับ โชคๆ หมานๆ รวยๆ มีเงินล้านกลับไทยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ